สวัสดีค่ะพบกับอุ๊พาเพลินเนาะพี่น้องกับเมนูแซ่บๆค่ะมื้อนี้เมนูอ่อมหอยจูบค่ะ อ่อมหอยจูบนะคะก็มีหอยจูบตอยก้นเรียบร้อยพี่น้อง ใส่กับต้นหอมผักชีลาวนะคะ ใบผักอีตู ใบแมงลัก เครื่องตำกระเทียม ตะไคร้หอมแดงพริกสดพริกแห้งค่ะ เครื่องปรุง อันใส่ ข้าวเบื่อเหลือง <laughs> ข้าวพองพี่น้องข้าวพอง เกลือ รสดี ปลาร้าเอยาปลาร้าแซ่บปลาร้านัวนะคะ ผงนัว น้ำปลานะคะมาเบิ่งค่ะ วิธีทำค่ะ พริกค่ะ พริกแห้งพริกสดค่ะ อย่างนั้น
ตามลงไป
ขึ้นออกแล้วตะไคร้ กระเทียม
ครับ
หอมแดงค่ะ
ตาม
แขนพอดีค่ะ ค่อยตำ เบื้องหลัง ต้มน้ำเดือดๆค่ะเดือดๆแล้วก็ลวกไก่ ผมแม่นพี่น้อง เอ้า ใส่เครื่องลงไปค่ะ เดือดแล้ว หอยจูบ วิธีกินต้องจูบเท่านั้น
โอ้
ปรุงค่ะ เกลือ ใส่ลงไป ตามความแซ่บ ข้าวพองค่ะ ข้าวพองก็จะเป็นจังซี่ใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็นจังซี่ข้าวพองเกิดจากการเอาข้าว สารมาตำคั่วแล้วมาตำค่ะ ผงปรุงรส
น้ำปลาแดก
น้ำปลาร้าค่ะ
ผงนัว
เล็กน้อยถึงปานกลางค่ะเดี๋ยวจะมา
ปลาน้อยนึง
น้ำปลานิดหน่อยนะคะ
พ่อ
รอสักครู่ค่ะให้หอยสุกค่ะ เดือดแล้วพี่น้อง คันหอยสุกฝามันสิอ้าค่ะ น้องจะยะหอย นะคะ สิยะหอยได้
ใส่ลงไปไว้ไว้ใส่ลงไป
ต้นหอมแล้วก็ผักชีผักอีตูค่ะ
ใส่ลงไปเบิดหั่นละ
หวบลงเบิดเลยเอ้า
นี่ จงไว้ให้ยังใส่เบิดหั่น คนคน
น้องจะกินแกงหอย
พอแล้วตักขึ้น
ผักบ่ทันยุบบ่ทันสลบบ่ทันตายอยู่ค่ะ
ไว้หลายผักบ่งาม
หอย ต้องดูว่าหอยสุกหรือยังนะคะ ถ้าหอยสุกฝามันสิเปิดนะคะ
เบิ่งง่ายๆโลดท่านหอยสุกนี่อ้าใส่โลด อ้าปากซางโลดล่ะ
เสร็จแล้วพี่น้องนะคะสำหรับเมนูอ่อมหอยจูบนะคะ น้องจะกินแกงหอยนะคะมื้อนี้นะคะ นี่นะคะท่านใดที่เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าอุ๊พาเพลินอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆเมนูเด็ดๆเมนูแซ่บๆของช่องป้าอุ๊เนาะพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับเมนูแซ่บๆของป้าอุ๊นะคะบ่ได้หายไปไสนะคะ กลับมาคือเก่าแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ